ยังอยู่ดีคือว่า
เสียไปไสล่ะเบียร์เบียร์พะนะ
<laughs> แม่นมันก็ธรรมดาแหละซุอย่างอะ
แต่ว่าประเทศเรา เขาก็เข้าออกคือเก่าหั้นแหล้ว
เขาโอ้เขาคือก็ เดี๋ยวมันก็ดีมันไม่มีอะไร ไอ้นี่หรอกนะ ไปซีเรียสมัน เป็นเรื่องธรรมดา
เออมันแล้วแล้วไหม้ดำปีๆแล้ว
แล้วปีๆแล้ว
ทอดเสร็จแล้วเหลือส้มตำ
น้ำมันเนี่ย
ก็อะไรนะ พอแล้วน้ำมัน
เอามามา เดี๋ยวสิพัดพักเหรอ
ตำบักหุ่ง
ผักเอามาเกี่ยว
โอ้ยไปซื้อโกอิโกให้แหน่
มาเถอะ เอาตัวนี้เขาไม่เอาอหย่างนี้ก็ต่าง
ใส่
เนี่ย
ใส่บ่แม่นจานใส่ขนมปังมื้อเช้านี้ ข้าวแมวเมื่อกี้ได้จานเมื่อ
เอาตังแบ่งเช่าไปใส่วะ
อยู่ไสบ่รู้เด้อ
ฮะ
บ่รู้เด้อเอาไปไว้ไส
เอา
บักหุ่งเลาเม็ดน้อยน้อยหนึ่งแต่ว่าเนื้อคือทรง แก่ไปจัก กรอบ อืม
มันกรอบบ่
หือ
ยำเมืองมันกรอบบ่
กรอบแต่ว่าข้อยว่า เม็ดมันน้อยๆแต่ว่าเนื้อมันคือออกเหลืองๆอะแต่ว่าเม็ดมันน่ะคือบักหุ่งอ่อน
อ๋อ
ข้อยนึกว่าเป็นบักหุ่งอ่อน
เจ้าสิเดี๋ยวเดี๋ยว ตำไปก่อนข้อยสิไปซื้อมาให้ เอาสู้รถ อุ้ยแดดร้อนมันก็บ่ใส่เกลืออาจารย์ อุ้ย หลายพูดยิ่งเลยว่ะ
ของแท้ครับ
อื่นมื้อฮื้อก็สิรวยแล้วก็สิหาไปหยังกะด้อเดียแต่หัวหน้าใหญ่ เช้ามาก็สิซื้อเอาผาดซื้อเวลไฟแล้ว เจ้าสิไปวอรี่วอเชอร์เงินดาวละพันสองพันหาศพมาบ่ข่อยว่าเจ้านักเทียนะพระเจ้าเมียนมันนะพระ พระเจ้าเมียนมันนะ พระดีดีโน ลาจะเมียหน่อยไว้นะ อีกสองสามมือก็สิรวยแล้ว อีกกระโดดเดียวเงินดามละพันสองพันนี้หิวซ้ำนี่ เจ้าเขาเอ้ย พระเมียหน่อยไว้นะ
เอ้า ลืมใส่กระเทียม อ๊ะเอ๋ ว่าไง
ใส่เถอะ
ไปใส่เกิบใส่เกิบ
โอ้มันลองตำมะละกอไปกินนั่นให้อันนั้นทำของมาแสบจางเจียวเร็วเมลาตี
กินก็ ใส่ ใส่ตาม
ไว้ตำมากินห่อเขาเลยอ่ะลูกอ่ะ เอาเร็วๆใครเอา เอาอีกไหมยายไปเอากับยายเต็มให้
ข้อยเห็นมันเม็ดอ่อนๆข้อยนึกว่าแต่มันสิเขียวปื้อๆบ่ได้แท้เนื้อมัน
เนี่ย
เหลืองบักหุ่ง
อยู่นี่เด้ออยู่นี่นะ
อะไรนะ
โอ้มีคนเห็นป้าผมก็ว่าอยู่มันป้าอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้ย่าเอานี่ไปก่อนนะป้า น่ะใส่รองเท้า
จนเป็นเริ่มเพียงนี้แหละเขาก็บ่อยาก
โอ้ยคนละเป็นอยู่บ่เท่า
ข้อยก็เอิ้นนั่งอยู่ข้อยก็คือส่งถึงไว้อยู่เรื่อย
เออถึงไว้ผู้ใหญ่แม่ว่ามันสิมาอีกละติมันสิมาอีกละติก็เลยลุกย่างไม่เห็นประมาณ โอ้เพราะว่า
มันขึ้นคือใดดอกมันก็เลยคือส่งถึงไว้
มันว่า2:45สิมาอีกจังซี่แหม
เออไอ้บอยเราก็บอกว่า
เออ
ออกมาจากเฮียนออกมาจากเฮียนพุ่นนะ
นั่นเด้คนละคนคนจ่องแม่
ตามึงขาเขาด้วยตา สุขุมวิทชัดๆ ตา ออกลงสวดของมอเตอร์เวย์แมนเลย พอน้องแมนแมนเลย สุดสายละอีลาสุดสายบัดนี้
หนาคือ ธุรกิจของหนักท่านหอดใจ25 บาทอยู่เท่าที่นี่ล่ะ เสียปูบ่ใช่ว่าเสียปูวะอยู่ด่านปลาเผาเงี้ยงหน่อยเนาะ หาเสียปูก่อน
แล้วก็บ่ต้อง อันนี้เด้อบ้านนี้ขี่มากับเมืองบันขาเขาอันพี่ฮอดสนามบินสุวรรณภูมิพี่ เลยไปอีก นั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะคำอธิบาย สังเกตจากด่าน25ฟังทั้งปุ่นขาเขานั่นล่ะไล่มาแตะปุ่นล่ะแต่ว่าหัวแถวบ่ต้องไปไล่มันตกไกลแล้วล่ะ พี่ฮอดสุวรรณ
เสียอยู่ไหนเสียร้านปลาเผาหรือยัง เสียไปเลยว่าเสียวะ
ก็สิฮอดอยู่ร้านปลาเผานี่แหล้วก็สิฮอดอยู่เร็วๆนี่ล่ะครับข้อยก็ท่าเจ้าอยู่เจ้าบ่ว่าจั่งใดเนาะ อยู่ปั๊มไอ้เนี่ยบัดดี้ จอดอยู่ปั๊มPT แต่ว่าออกจากปั๊มบ่ได้วะ
บ้าไอ้เดียวไปเอื้อเรียนอยู่นั่นอีกวันโอ้ยหนีได้บ่เราบัดนี้ เจ้าเอ้ย คนหนาไปลงว่าวเลยวะ
เอื้อนถือคนซะด้วยดิฮะ ไม่ต้องเรียก ไม่ต้องเรียก
วหนึ่งวหนึ่งด้วยบัดดี้บัดดี้
น้ำเยอะเลย
วหนึ่งวหนึ่งระยะ
สร้างมันติดอย่างเดียวเลยเหรอวะ
แม่น
ฮะ
แม่นหน้านี้โดนเต็มๆเลยแหละ
เออ เนาะ
แล้วก็แห้งนำแล้วก็โดนนำบ่คือหน้าหนาว
ทาง ทางเงี้ยบ่เต็มไหม ไปนี่เต็มเต็มเลยเหรอวะเอา กูมีน้ำ
บ่มีดอกไข่ใส่น้ำขนาดใส่น้ำแล้ว
เว้ย
ชิมบ่
บ่
ชิมแหน่ ชิมให้แหน่
อืม
อืมชิมคำใหญ่ค่ะบ่ได้ชิมให้
อืม
พอบ่
พ่อ
โอ้แต่เป็นจังซี่ซุมื้อเนาะระบบการจราจรเนาะแล้วก็ระบบตื่นเต้นจังซี่นี่โอ้ ยากอยู่แล้วอากะลามาใส่ละอากะลา
เอาหยัง
ไหทองคำ
ไม่เจอ
คุณจะไปเรียนพระรามสองเด้มันยัง
ไม่
ใส่เกลือ
มันหรูลงมาเลย
ตำมาใหม่จ้ะ
อยู่ใกล้ๆกันนี่แหม30 นาทีว่าซั่นบัดดี้โอเคเดี๋ยวมุ่งหน้าไปเลยตามนั้นแหละ เย็นๆสักเหยือกครับ กุ้งแช่น้ำปลาพอ ก็สิจ่ายเองดอกมื้อนั้นบัดดี้ดูแลดีดี
เอาน้ำหยอดยังบ่มีน้ำถ้าตำบักหุ่ง
ก็สิเลี้ยง
อืม
ขนาดหยอดน้ำยังบ่มีน้ำ
มามา
อือ บักพริกเขียว ขี้หนูเขียวมันจะได้
สรุปแล้วปลาทูนี่แบบใดนี่
ปลาทูแมวปลาทูคน
โอ้ทูแม่ปลาทูคน
แมวก็กินคนก็กิน
เออ
คนกินหลังแมว ไปกินข้าวเด้อกิน
กินไปกินมันอยู่ปวดเหี้ยง
มันอยู่บ้าน
โอ้ เออคือแว่ๆ ก็เป็นไงมัน
ไอ้ใหญ่มันติดวิน
ฮะ
ไอ้ใหญ่มันติดวิน มันหยังมันคือวินอยู่เรื่อยอยู่เนาะ
<laughs> วินติดวิน เออมาเด้
รู้มากินข้าวแม่
อเขา เออ
กินพวงแล้วไหม อ๋อไม่ซื้อไก่ทอดมา
ฮะ
อ๋อบางไปซื้อไก่ทอดมากิน กับส้มตำ
โอ้แข็งแกเลย เอาเนาะ โอเค เออเดี๋ยวมันมีแต่หัว
เขาอันนี้นะเขาเหนียวนะ
อืมมันก็ได้
มันถือลม
นั่น เออเด้อเอาเด้อ
ดึงออกมา
เอาไป ตอนอยู่ฝนตกจะม่วง
ไป
ม่วง เออไทย มันมากมันคือต้นอะอยู่ใต้ ใต้รถจักร
คือถึง ถนนว่า
อืมแล้วอ๋อผมว่าสูงมันสอง
ดู
สูงเหรอ
อืม
อืมมันติด เวลามันเกิดเหตุตัวระบบมันสิเซ็ต เรื่องไฟแดงเรื่องนี้อย่างนี้
อืม
มันมีปัญหาอย่าง รถมันเลยติดแห้ง รถมันเลยติด บานนี้ รถถือบางคนย่านนี่จอดซอกอยู่กลางถนนก็มี ติดกลายเป็นเหมือนรถเสียไปเลยอย่างนี้นะ
พูดกันเนาะ
เออ มันเลย เป็นแนวนั้นไปเลย
ปลาตั้งแต่ย่ำเลย
อืม
ตั้งแต่
ปลาสด
อืม ปล่อย ตั้งแต่ปีใหม่
อืม
ละลายแล้วละลายอีกก็เอายัดไว้ทุกวัน เดี๋ยว ต้องเปลี่ยนเลย
อืม อืมประเด็นมาเกิดดัง แบบ
แซ่บ
อืม
แซ่บอีหลีบักพริก หน่อยเดียวกินได้ พม่าเรือนพังเบิด
หืม
พม่า
เป็นหยัง
บ้านเรือนพังเบิดนะ
ว่า
แม่นเขาเอารูปส่ง
อืม
แต่ว่าบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งดอก
มันเบิ่งข่าว เฮ็ดโครงการนี้ไป
อยู่ละแวกนั้นก็คือจั่งมีก่อสร้างหลายอยู่
แบบใด
ในเมือง
หลาย ก็ยังว่าหลายตึกตึกหม้องหั้นมันถล่มเขาก็ยังว่า
หม้องนั้นเป็นน้ำบ่
เป็นหยังมันถล่ม
เป็นบ่อน้ำบ่
บ่เดะล่ะ หือ มันก็เป็นพื้นที่ธรรมดาน่ะ อืมแต่กี้มีรถนั่นรถนี่ไปจอดเขาก็ รื้อเบิด บ่รู้ว่าจักไผไปซื้อมันไปเช่าแต่ว่าที่แถวคิดว่ามันเป็นโครงการรถไฟ
เขตรถจักร
อืม เพราะว่าคนเขาเช่าอะเขาเช่า เป็น50 ปีเป็น100 ปีจั่งซี้แหม
เขาเฮ็ดธุรกิจ
แม่น เขาต้องเช่าให้สมมันคุ้ม สร้างขึ้นมาแล้วก็ต้อง30 ปีคืนทุน อีก 50 ปีเอากำไรจั่งซี้เขาสิคิดแนวนั้น
อืม
มีจั่งซั้น
แบบนี้ประกันบ่
หือ
ประกันบ่รับผิดชอบ
มีมีหมด ประกันหมด ตัวเขาสิจ่ายเขาก็ตรวจสอบอย่างคักพู้นแหล้วแนวมันเป็นที่ตึกทั้งตึกถล่มเนาะ
อืม
มึงเฮ็ดตาม ใบวิศวะอีหลีบ่จั่งซี้
เออ เงินก้อนใหญ่เขา
อืมเฮ็ดจั่งหยังมันคือถล่มนั่นซี้
เปรียบเทียบกับอื่นอื่นได้
แม่น
ใกล้เคียง
อืม ก็ยังอยู่ยังฮักนั่นล่ะ คนตายก็จบแล้วเท่าใดจั่งซี้ บ้าเนาะ แต่ก็เคยอ่านข่าวอยู่เดะ พวก ดินถล่มพวกเอ้ยไอ้พวกแผ่นดินไหว ก็เคยอ่านข่าวนำหยังล่ะ สิ่งปลูกสร้างนี่พังเร็วที่สุด ก็คือบ้านทาวน์เฮาส์เขา อิหยังมาครับ อ้าวคือเหมือนเป็นจิ๊กซอว์นะ
อืม
เป็นจิ๊กซอว์แถว เอาเหล็กมา ใส่แล้วก็เชื่อม
เสียบเสียบนะ
เหล็ก เป็นจิ๊กซอว์ บางหม่องเราบ่ได้เชื่อม เอามาตั้งเอาเลย
ก็คือที่เราเห็นเขาขนไปนะ
งาน
ผนังบ้านมีช่องหน้าต่าง
บ่คือบ้านสมัยตะกี้คือหม้องเรามันเทคานนะ เทคานก่ออิฐ
แข็งแรงนะ คือว่าแข็งแรง
แม่น แต่บ้านสมัยใหม่
นี่เด้อ
วิศวะเซียนอย่างเดียว
อิหยัง มันที่นี่บ่โอ้อิหยังแต่กลางห้อง
อืม เป็นที่นี่
สะอาดบ่สี
อืม
เป็นจิ๊กซอว์คือกัน
อยู่นี่บ่ได้หมอง
นะ
เออ เอาร้านบ่ไหม
อืม
เฮ็ดง่ายแล้วก็เป็นก็ บ่ลงทุนหลายไหม
อิหยังสันไทย
บ่ว่า
สันไทยแล้วก็ เขาเอิ้นอิหยัง จั่วมันบ่เอ้อเขาเอิ้นอิหยังแบบบ่ใหญ่
เฮ็ดง่ายครับ
น้อยๆหนึ่งเล็ก จักหุ่น
ที่น่าสิเป็นที่เช่าว่ะ มันเป็นหยังเลาเฮ็ดส่ำนั้น
อืมบ้านพักบ้านพักคนงานก็อยู่ทางทางหม้องว่างบ่
แต่ก็บ่แน่ใจคือกัน แม่นแต่เลาสิบ่ได้พักอยู่หั้นดอกข้อยคิดว่า อาจจะเป็นลูกน้องหรือว่า
เป็นออฟฟิศ
อืม
กับลูกน้องพัก
เพิ่นก็แล้วคนมักคือว่า
แต่ว่าทางผีมันก็จะใหม่ๆเนาะตอนแรกก็น่าจะ เอาแต่ฟังทางคน ก็อาจเป็นไปได้ หม้องที่เฮ็ดแม่นบ่
ขยายออกมาว่าติ
อืมแล้วก็ขยายเพราะว่ามันใหม่ๆทางพี
อืม
เลี้ยงแมวสามตัว ในกรงเห็นบ่
หือ
หน้าห้องน้ำแมว
เป็นหยัง บ่
อืม
เพิ่นเลี้ยงแมวบ่
อืมเปอร์เซียสามตัว
อืมแต่ว่าไว้ในกรง
อืม มันเฒ่าแล้วล่ะ นั่นมัน บ่ตอมนะมันบ่ตอมอาหาร ลืมบอกเราบ่
ไป
มื้อนั้นแล้วหมด
บ่
มันไปตอมอาหารมันก็ไปเจาะแมวมันก็คัน
เว้ย
ข้อยก็ลืมบอกแล้ว
อืมนี่แหละ แนวเลี้ยงหมามันจะไปเลี้ยง
มันก็ใจอยู่มันคืออันนี้นะหมอมันนอนเนี่ยเนาะ
อืม ไปหาเลี้ยง
มันต้องไปอยู่ในแอร์แนวมันนี่ต้องเลี้ยง แมวขน
อืม
เออต้องหมั่นหวีขนให้มันนำ
เลี้ยงสัตว์มันแนวนี้นะไปเลี้ยงเด็ดขาด
ข้อยว่ามันใจตนมันแล้วเขาไปนั่งแนวมัน
คือว่าปล่อยมันหรอ
อือตอนแรกว่าไปหาแนมอยู่แล้วข้อยย้านมันกัด
ไปเอารถมาเงิน
ไปจกเอาอัน บ่ายไปว่าหาแมวพันธุ์
แม่มันบอกว่า หมดมันเกาะอืม
อาหาร อืม แล้วว่าอาหารเสียแล้วมันตอม
อืม